ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับแฟนคลับใหม่อย่าลืมไปกดไลค์นะคะแฟนเพจมิ้นจังกะละมังหม้อนะคะ เพราะว่าจะติดตามข่าวสารนู่นนี่นั่นคุยเล่นกันนู่นนี่นั่นได้ที่เพจมิ้นจังกะละมังหม้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยสำหรับ อี พี นี้ สี่สิบสอง นะคะ เชิญฟังเลยค่ะ งั้นหมายความว่า ผู้อาวุโสเจ้านั้นจะบอกพวกเราว่าสมควรจะตั้งแง่กับแผนกวิชายุทธพิเศษต่อไปอย่างนั้นเหรอผอ.หวังถามออกมาด้วยความรู้สึกไม่พึงพอใจอย่างที่สุด ถ้าไม่ใช่เพราะการสอดมือของเจ้าหยางแล้วก็ความขัดแย้งของแผนกวิชายุทธพิเศษและแผนกเล่นแร่แปรธาตุก็ควรจะยุติไปแล้วจากการไกล่เกลี่ยของผอ.หวัง แต่เมื่อเจ้าหยางปฏิเสธด้วยการที่เจ้าหยางเองก็เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักและเป็นรองเพียงเขาเท่านั้นทำให้ผอ.หวังเองก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้มากนัก คำถามของผอ.หวังนั้นถูกต้องแล้ว พวกเราไม่ควรจะปล่อยให้ไอเด็กสายเลือดผสมนี่อยู่ต่อไป ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะทำให้หลู่ฟางติดเชื้อไปด้วยอีกคน เอาอย่างนี้เป็นไง ข้าจะไม่ออกหน้าแทนแผนกเล่นแร่แปรธาตุในการขับไล่เฉินเฉียงแล้วก็ได้ ตราบใดที่เด็กสายเลือดผสมนี่กล่าวขอโทษเฟิงไคเหลียงและจ่ายค่าทำขวัญให้สักหน่อย เรื่องนี้ก็จะถือว่าจบๆกันไป เจ้าคิดว่ายังไงผอ.หวังทำได้เพียงถอดถอนลมหายใจออกมาเท่านั้นเมื่อได้ยิน ความต้องการของเจ้าหยางนั้นถึงจะดูเกินเลยแต่ก็ถือว่าประนีประนอมอย่างมากกับเรื่องในครั้งนี้ฮู้ต้าไห่ควรจะสามารถยอมรับได้ นี่ทำให้เขานั้นหันไปหาฮู้ต้าไห่อีกครั้ง อาจารย์ฮู้ท่านคิดว่ายังไง ฮู้ต้าไห่ได้มองไปยังเจ้าหยางด้วยสายตาดูแคลนอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีความสุขแต่เรื่องนี้สำหรับเขานั้นพอจะยอมรับได้ แต่ประเด็นสำคัญก็คือเฉินเฉียงจะยอมหรือเปล่า แต่ก่อนที่ฮู้ต้าไห่จะได้หันไปถามศิษย์ของตน เฉินเฉียงได้ก้าวขึ้นมาข้างหน้าก่อนที่จะชี้ไปที่เฟิงไคเหลียงและพูดออกมาอย่างเสียอารมณ์ ท่านอยากจะให้ข้าขอโทษเขาเนี่ยนะ เขาไม่คู่ควรที่จะได้รับ เมื่อคนอื่นได้ฟังแล้วต่างก็รู้สึกว่าคำพูดของเฉินเฉียงนั้นก้าวร้าวจนเกินไป ไม่ว่าใครก็ตาม ต่างก็เห็นว่าทั้งฮูต้าไห่ผอ.หวังและฉีเหรินพยายามหาทางลงเรื่องนี้ให้ดีที่สุด และพอจะยอมรับความต้องการของเจ้าหยางได้ แต่พวกเขากลับไม่คิดว่าเฉินเฉียงนั้นจะกล้าแตกหักจริงๆ และไม่เพียงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหลู่ฟางแม้แต่ศิษย์ทั้งในนอกและนอกแผนก ต่างก็ไม่ต้องการที่จะทำให้สำนักนั้นต้องเสื่อมเสีย และเรื่องมาถึงขั้นที่ว่าแค่เฉินเฉียงขอโทษทุกอย่างก็จะจบ และเรื่องราวระหว่างแผนกวิชายุทธพิเศษและแผนกเล่นแร่แปรธาตุจะคลี่คลาย แต่เฉินเฉียงกลับไม่ยอมจบด้วยการที่เขาต้องเป็นฝ่ายผิดคนเดียว นี่เขาไม่เคยคิดถึงพี่น้องร่วมแผนกเลยหรือไงกัน ศิษย์น้องเฉินเจ้าแค่ต้องเอ่ยคำขอโทษเท่านั้น อย่าทำให้ท่านอาจารย์ต้องลำบากใจอีกเลย หากว่าศิษย์น้องไม่ต้องการเสียหน้า ศิษย์พี่คนนี้จะยอมขอโทษแทนก็ได้ แถมจะจ่ายแต้มคะแนนแทนให้ด้วย เจ้าคิดว่าไง กัวเหลียงที่อยู่ข้างๆเฉินเฉียงในตอนนี้ พยายามหว่านล้อมเฉินเฉียงด้วยเสียงเบาๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้ก้าวเดินออกมาข้างหน้าเพื่อที่จะขอโทษแทนเฉินเฉียง ศิษย์พี่กัวท่านไม่ต้องทำเช่นนั้น เฉินเฉียงได้ดึงกัวเหลียงกลับเข้ามาอย่างเบามือก่อนที่จะพูดออกมา เฟิงไคเหลียง เจ้าต้องการแต้มคะแนนหนึ่งหมื่นแต้มสำหรับทำยาให้ศิษย์พี่ใหญ่ของข้าสินะ ขอบอกตรงๆเลยนะ ตอนนี้ข้ามีเงินอยู่ห้าหมื่นแต้มพร้อมที่จะจ่ายให้แทนในทันทีเลยก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่กล้าเอ่ยปากข้าบำรุงยาปรุงยาให้กับพี่ใหญ่ของข้านั้นจะมีค่าคู่ควรกับแต้มคะแนนหนึ่งหมื่นนั่นจริงๆหรอ เฟิงไคเหลียงที่เฝ้ารอดูเหตุการณ์อย่างพึงพอใจอยู่ อยู่ๆนั้นได้เปลี่ยนมาเป็นสายตาเย็นชาในทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเฉินเฉียง เขาไม่คิดว่าขยะอย่างเฉินเฉียงจะกล้ามาถามคำถามแบบนี้กับเขา แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่อย่างสุขุมและพูดออกมา ถ้าเจ้ามีปัญญาจ่ายหมื่นแต้มคะแนนให้ศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้า ข้าก็มีความสามารถพอที่จะปรุงยาให้เขา แต่กับระดับของยาที่ออกมานั้นก็ถือว่าอีกเรื่องหนึ่ง ยาที่ได้อาจจะออกมาอาจจะเป็นระดับต่ำก็ได้ กับเรื่องนี้ไม่มีใครคาดเดาได้อยู่แล้ว เฉินเฉียงเมื่อได้ยินก็ได้พูดออกไปอย่างไม่สบอารมณ์ต่อ เฟิงไคเหลียง เจ้าแน่ใจว่าเจ้านั้นแค่ให้ได้แต้มคะแนนไปหนึ่งหมื่นและสามารถปรุงยาได้จริง แต่เจ้าก็ทำได้เพียงแค่ปรุงยาเกรดต่ำออกมาเท่านั้นงั้นเหรอ กับแต้มคะแนนหนึ่งหมื่นนี้สำหรับข้ามันไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่เหตุผลที่ข้าไม่ออกหน้ามาจ่ายก่อนหน้านี้นั้น ก็เป็นเพราะว่าข้าไม่เชื่อในฝีมือคนอย่างเจ้า เจ้า เฟิงไคเหลียงชี้ไปที่เฉินเฉียงด้วยความเดือดดาลพูดตอบกลับมาไม่ถูก หลังจากนั้นเขาก็ได้ยิ้มและพูดออกมาอย่างเย็นชา อย่าบอกนะว่า ก็อีแค่ศิษย์อย่างพวกแกต้องการให้อาจารย์ของข้าเป็นคนปรุงยา เขาก็แค่ศิษย์คนหนึ่งไม่คู่ควรที่จะให้อาจารย์ของข้าต้องเป็นคนหลอมอย่างแน่นอน ในวันนี้หากไม่ใช่เป็นเพราะผู้อาวุโสเจ้าและผอ.หวังมาอยู่ที่นี่แล้วก็อย่าว่าแต่หมื่นแต้มคะแนนเลย หนึ่งแสนแต้มคะแนนข้าก็ไม่ทำ เมื่อเห็นความไม่ลงรอยของทั้งสองคนนี้ทำให้หลู่ฟางและศิษย์ในแผนกวิชายุทธพิเศษ ต่างก็รีบหันไปมองอาจารย์ของตนกันอย่างร้อนรนผอ.ได้แต่ส่ายหัวไปมาอย่างเอือมระอา พร้อมกับแสดงความไม่พอใจในท่าทีของเฉินเฉียง ถึงแม้การทำตัวหยิ่งยโสแบบนี้ในสำนักเต่าดำนั้น จะไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่นั่นจะทำได้ก็ต้องมีปูมหลังที่แข็งแกร่งด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่ไม่มีความสามารถใดๆแล้วนั้น ความหยิ่งยโสนี้ก็เปรียบได้ดังคนตาบอดที่ก่อปัญหาให้กับคนรอบข้าง อย่างไรก็ตาม คำพูดต่อมาของเฉินเฉียงนั้นได้ทำให้ผู้คนที่กำลังกล่าวคำสาปแช่งด่าทอ และกระวนกระวายอยู่ในใจนั้น แปรเปลี่ยนเป็นอลหม่านในทันใด กับแค่การปรุงยาเปิดจุดชีพจรถึงกับกล้าเอ่ยปากขอค่าหลอมยาหนึ่งหมื่นแต้มคะแนน แผนกเล่นแร่แปรธาตุนี่ช่างเข้าใจหาวิธีทำธุรกิจที่กดขี่กันซะจริงๆ อย่าคิดนะว่าพวกเราเหล่าแผนกฝึกวิชายุทธพิเศษ เมื่อขาดแผนกเล่นแร่แปรธาตุไปแล้วจะทำอะไรไม่ได้นะ คิดจริงๆเหรอว่ามีเพียงแผนกเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้นที่มีความสามารถในการปรุงยา ศิษย์พี่ใหญ่โปรดมอบส่วนผสมในการปรุงยาให้ศิษย์น้องคนนี้ และศิษย์น้องคนนี้จะปรุงยาทะลวงจุดชีพจรอย่างดีให้กับศิษย์พี่เอง ฮะ ในทันทีที่สิ้นสุดคำพูดของเฉินเฉียง เสียงของผู้คนโดยรอบถึงกับสะดุ้งเฮือกและพูดคุยกันไปทั่ว ก่อนหน้านี้คิดว่าไอ้หมอนี่เพียงแค่ทำตัวหยิ่งยโส ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพียงเท่านั้น แต่ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้ว ไม่สิ ต้องเรียกว่าบ้าคลั่งไปแล้ว ก็อีแค่เด็กเพิ่งเข้าได้เดือนกว่าเนี่ยนะจะปรุงยาเปิดจุดได้ <laughs> ตอนแรกที่ได้ยินว่าไอเด็กอย่างแกสามารถทำลายสถิติการสอบเข้าของสำนักเต่าดำของเรานั้น ยังคิดว่าจะเป็นอัจฉริยะอยู่บ้าง ไม่นึกว่าไอ้ขยะหกสายเลือดอย่างแกน่ะจะปรุงยาได้ด้วย แกนี่มันเหลือเกินเหลือการจริงๆ เมื่อคำพูดแดกดันจากทุกคนเข้ามาสู่หูฮู้ต้าไห่แล้ว ฮู้ต้าไห่เองก็อดรนทนไม่ไหวจนต้องพูดออกมาด้วยเสียงอันดังก้อง เฉินเฉียง เจ้าจะโอหังเกินไปแล้วนะ ต่อหน้าทุกคนมากมายทั้งเหล่าอาจารย์และเหล่าศิษย์รวมสำนักเต่าดำยังได้พูดอะไรไร้สาระ คอยดูเหอะเมื่อเจ้ากลับไปแผนกอาจารย์จะทำการลงโทษเจ้าอย่างหนัก เฉินเฉียงตอบกลับราวกับเล่นละครบทหนึ่ง ท่านอาจารย์ ศิษย์ไม่ได้พูดจาไร้สาระแต่อย่างใด นี่เป็นเพียงการปรุงยาเปิดจุดชีพจรเท่านั้น สำหรับศิษย์แล้วมันง่ายมากจริงๆ เฟิงไคเหลียงได้ยินก็หัวเราะออกมาดังลั่น ก่อนที่จะชี้ไปที่เฉินเฉียงและพูดออกมา ไอเด็กโอหัง ในสายตาของข้าผู้นี้ขยะอย่างแกไม่ได้ต่างไปจากเศษอึหมา อยากจะปรุงยาเปิดจุดชีพจรเหรอ พูดนะมันง่ายกว่าทำเว้ย ง่ายอย่างนั้นเหรอ กว่าข้าคนนี้จะปรุงยาเปิดจุดชีพจรสำเร็จต้องใช้เวลากว่าห้าปี และไอเศษขยะอย่างแกที่เข้ามาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนดีเนี่ยนะ กล้าเอ่ยปากออกมาว่าทำได้ คนอย่างแกนี่นะถ้าไม่เรียกว่าโอ้อวดคุยโวก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว ว้าวห้าปีเลยเหรอ ศิษย์พี่นี่ช่างสมกับเป็นอัจฉริยะจริงๆ ศิษย์น้องคนนี้เพียงแค่ยืมตำรามาจากห้องข้อมูลมาอ่านแค่สิบวัน ก็เรียนรู้ได้แล้ว ไม่เห็นว่าไอการปรุงยาเปิดจุดชีพจรนี่จะยากตรงไหน สิบวันงั้นเหรอ <laughs> เฟิงไคเหลียงยังคงหัวเราะดังลั่นต่อไป ไม่เพียงแค่นั้น แม้แต่ฮูต้าไห่และคนอื่นๆ เมื่อได้ยินแล้ว กลับรู้สึกอับอายในคำพูดของเฉินเฉียงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเฟิงไคเหลียงหัวเราะเยาะจนอิ่มหนำและหยุดปากของตนเองลงแล้ว เฉินเฉียงก็ได้พูดออกมาอย่างช้าๆ ศิษย์พี่เฟิง อย่าบอกนะว่าศิษย์พี่กังขาในความสามารถของศิษย์น้องคนนี้ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมเราไม่มาพนันสักหน่อยล่ะ เยี่ยม ไอ้ขยะอย่างแกร้นหาที่ตายแท้ๆ คนอย่างข้าจะเล่นด้วยก็แล้วกัน แล้วแกต้องการพนันอะไร ก็ง่ายๆ ถ้าศิษย์น้องคนนี้สามารถปรุงเม็ดยาเปิดจุดชีพจรให้ศิษย์พี่ใหญ่ลู่ฟางได้ ต่อแต่นี้แผนกเล่นแร่แปรธาตุจะต้องไม่สร้างเรื่องยุ่งยากให้กับศิษย์แผนกวิชายุทธพิเศษอีกต่อไป และยิ่งไปกว่านั้นก็คือศิษย์พี่จะต้องปรุงยาให้พวกเขาฟรีๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เฟิงไคเหลียงไม่คัดค้านแม้แต่น้อย และได้ถามขึ้นมาในทันที แล้วถ้าแกแพ้ล่ะ เรื่องนั้นก็ง่ายมาก นอกจากแต้มคะแนนหนึ่งหมื่นแต้มแล้ว ศิษย์น้องคนนี้ยินดีทำตามคำขอเรียกร้องของศิษย์พี่เฟิงทุกอย่างเลย แหม่ตอนนี้มันมากนะทุกคนเกิดการประลองกันอีกแล้วนะคะ ประลองทางความสามารถนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวฟังกันต่อกับคลิปหน้า อี พี นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ